นี่คือหมู่บ้านร่องกล้า หมู่บ้านที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านสีชมพูในหุบเขา และมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี ทริปนี้เราพาทุกคนมาปักสมอกันที่ ลานกางเต็นท์ต้อเซี้ย ลานกางเต็นท์ที่มองเห็นหมู่บ้านร่องกล้าแบบเต็มตา และมีต้นดอกนางพญาเสือโคร่งให้ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิด สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกได้ในที่เดียว และทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือที่เรารู้จักกันว่า ภูลมโล
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพวกเราแม่หมูพาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมูอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ซื้อตั๋วเข้าอุทยานเรียบร้อย วันนี้แม่หมูจะพาทุกคนไปเที่ยวชมดอกพญาเสือโคร่งนะคะ ที่หมู่บ้านร่องกล้าค่ะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะคะ ดอกพญาเสือโคร่งก็เริ่มบานแล้ว 60-70% แม่หมูก็จะพาทุกคนมาชมความงามของดอกพญาเสือโคร่งกัน เราเดินทางกันตอนตี 3นะคะทุกคน ก็มาถึงนี่ประมาณ 11 โมง เราเดินทางเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบอะไร ตอนนี้แม่หมูก็อยู่กันที่หน่วยพิทักษ์อุทยานน้ำตกมันแดงนะทุกคนก็เป็นจุดระหว่างทางไปอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะทุกคนก็เป็นจุดชมใบเมเปิลแดงอีกหนึ่งจุดนะคะทุกคนซึ่งเป็นทางผ่านไปอุทยานภูหินร่องกล้านะทุกคนก็ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะทุกคนโดยรอบๆแล้ว ต้นเขาใหญ่มาก ตรงนู้นยังไม่โรยเลยด้านบน แต่ด้านล่าง แดงฉ่ำเลย แดงสู้เสื้อแม่หมูไหมถึงแล้วค่ะหมู่บ้านร่องกล้า หมู่บ้านสีชมพูของเรา บรรยากาศค่อนข้างที่จะคึกคักนะดูสวยตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านเลยทุกคนทางค่อนข้างชันนะเนี่ยพ่อ ว้าว ช่วงเดือนมกราที่นี่ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะทุกคน เพราะว่าดอกพญาเสือโคร่งบานนะคะ เอ้ยต้อเซี้ยมันไปทางไหนก่อน
<laughs>
<laughs>
ต้อเซี้ยเลี้ยวซ้ายไปตรง
ตรงไหนอะ
นี้เปล่า
ขึ้นไปก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs> เนี่ย
โอ้ยตกใจ คนก็เยอะเนาะแล้วก็ ทางมันก็ไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่เดินตาม ข้างถนนอะ เยอะ แล้วรถมันก็ทางขึ้นก็เนี่ยต้อเซี้ยตรงไปค่ะ แล้วตรงไปทางเขาชี้ไปทางไหนทางนั้นอะ
ทางนี้แหละ
ในหมู่บ้านคึกคักมากทุกคนนู่นไงเจอแล้วนู่นทุกคน
อ่า
ลานกางเต็นท์ของแม่หมูในวันนี้
จะหาที่กินข้าวก่อนเนี่ย
อุ้ยตื่นเต้น เรายังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเราต้องหาที่ทานข้าวรองท้องก่อนที่จะไปกางเต็นท์นะทุกคนเพราะว่า เราต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ
ไม่ที่จะเอาตรง้นี้ก่อน
โอ ผู้คนพลุกพล่านแล้วก็คึกคักมากๆเลย เพราะว่าที่หมู่บ้านร่องกล้านะทุกคนเขาจะมีร้านอาหารคาเฟ่ร้านกาแฟอะไรก็คือแบบ เยอะมาก ดูก่อนเราจะมี
เลี้ยวซ้ายเหรอเนี่ย
ร้านจอดไหม
ไม่ใช่เลี้ยวซ้าย
อันนี้จะไป ลานเลยใช่ไหมเพราะว่าเราหาที่จอดไม่ได้
<laughs>
ไปลานเลยก็ได้
เลี้ยวซ้ายนะ
นี่
มีรถขึ้นมาไม่ได้มองไม่เห็น
ต้อเซี่ยไม่มีค่ะต้อเซี่ยเลี้ยว เฮ้ย เหมือน5 ปีที่แล้วเรามาพักตรงนี้พ่อจำได้ ไง
เหรอทางนี้เหรอ
เออ เมื่อ5 ปีที่แล้วทุกคนตอนนั้นแม่หมูยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
YouTube เลยตอนมา
นี่ไงสีฟ้าเนี่ยจอดได้
ใช่ตรงเนี้ยภูลมโลเอเดนเนี่ยเป็นที่แรกที่แม่หมูมา พัก ขึ้นภูลมโลนะทุกคนเมื่อ5 ปีที่แล้วจำได้ละ นี่ตรงนี้นี่ภูลมโล เอเดน ข้าวต้มอร่อยมาก <laughs> จำข้าวต้มเขาได้ข้าวต้มอร่อย
มานอนบ้านหลังนี้
นู่นทุกคนลานกางเต็นท์แม่หมูอยู่ตรงนู้น สวัสดีค่ะจองไว้ค่ะ
คุณอะไรคะ
ชื่อเจมส์ค่ะ
ล็อกไหน
ล็อก8ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดู
หนาว
บรรยากาศภายในร้านก่อนละกันเนาะก่อนที่จะ นำรถขึ้นไป เพราะว่าพี่เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจอดรถตรงไหนได้บ้างไง ฝั่งซ้ายมือแม่หมูนะทุกคนจะเป็นวิวหมู่บ้านร่องกล้านะคะทุกคนที่เรา ขับผ่านมาเมื่อกี้เลย สวยมากค่ะ หมู่บ้านสีชมพูไม่เกินจริง มากี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังนะทุกคน เขาจะแบ่งเป็นล็อกๆนะทุกคนก็ อย่างของแม่หมูเนาะ ล็อก1 ถึง 8จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วน9 ถึง 15จะอยู่ฝั่งนี้
ข้างบนก็ได้
โอเค งั้นแม่หมูว่าเราไปเอาของมากางเต็นท์กันก่อนดีกว่า เพราะว่า กางเสร็จเราไปหาอะไรกินกัน เพราะว่าหิวมากตอนนี้ บรรยากาศดี คิดว่าตอนเช้าน่าจะมีหมอกบางๆ วิวน่าจะสวยเลยแหละในหมู่บ้าน ปีที่แล้วเราไปนอนตรงนู้นเห็นไหม
ป่าสน
ป่าสน
ป่าสนไม่เหลือ
ตรงนั้นน่ะ ส่วนรอบนี้เรามานอนตรง ต้อเซียนะคะ เป็นลานในหมู่บ้าน สำหรับค่าบริการก็ คนละ200 บาท ไม่มีไฟฟ้านะทุกคน แต่ก็ วิว หลักล้านมาก ตอนนี้แม่หมูก็อยู่ที่ร้านอาหารในหมู่บ้านร่องกล้านะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงมาหาอะไรทาน ไม่ไหวแล้วคือหิวข้าวมากไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่ตอนเที่ยง น้องๆบ้านร่องกล้านะทุกคนกำลังเต้นออกกำลังกายคลายหนาว น่ารักมากๆเลย นะคะเมนูอาหารของเรา เมนูอาหารเที่ยง ส้มตำกะเพราหมูสับค่ะ ทานข้าวกันดีกว่า อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยแต่หิวมาก
แต่ไม่กินได้
ไปทานข้าวกัน ทานข้าวเสร็จแล้วก็หาของหวานทาน เอาพี่คะ เอาไอติมใส่ขนมปังอันหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ถ้วยอันหนึ่งค่ะ ไอติมกะทิสด ขอบคุณค่ะ ไอติมของเราแก้หนาว มันหวานมันมาก ตรงนี้ก็ ตลาดนัดเด็กดอยนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ตรงจุดขึ้นรถ ขึ้นภูลมโลนั่นเองทุกคนตรงนี้ รถค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดรวมพลเลยก็ว่าได้นะทุกคน ใครที่จะขึ้นภูลมโลก็จะต้องมา นัดเจอกันตรงจุดนี้ แทบจะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันตอนเย็นดีกว่า เราก็ได้ข้าวโพดแล้วแหละ แล้วก็มันเผาแล้ว แต่ไม่รู้จะกินอะไรได้อีก ไปดูกัน เก่งจังเลยแม่ค้าตัวน้อย ของเยอะมากเตรียมไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วยทุกคน เพราะว่ากะว่าจะไม่ทำอะไรเลยมันหนาว กะจะมารับบรรยากาศแบบเต็มๆ อันนี้ก็เดี๋ยวกลับไปที่เต็นท์กันค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศหนาวมากต้องรีบไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้กี่โมงไม่ได้ดู ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ 5:30 นะทุกคนบรรยากาศตอนนี้ก็คืออากาศเย็นมากทั้งลมด้วย คือแม่หมูอาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคนก็คือ แต่งตัวจะถ่ายรูปกับแสงเย็นนะแต่ว่า คือยังหนาวมาก ชุดเป็นไง ตรงนี้ก็คือจุด ไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ไว้ถ่ายรูปกับต้นซากุระ เมืองไทยดอกต้นใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนเพราะว่าตรงนี้คือห้ามกางเต็นท์แล้วก็ห้ามจอดรถเลย ตอนนี้ยืนไม่อยู่แล้วหนาว <laughs> เซไปเซมา พระอาทิตย์ของเราในวันนี้ก็ได้ลาลับขอบฟ้าไปแล้วนะทุกคนก็ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้อรุณเบิกฟ้า ทีนี้ก็ ทยอย เก็บภาพ แสงพระอาทิตย์ก็ตกลงไปแล้วทุกคน อันนี้มีแต่แสงตะเกียง <laughs> ตอนนี้จะพาไปถ่าย ดอกกระดาษหน้าเต็นท์ของเรานะทุกคนก็ ด้านหน้าเต็นท์จะมีแต่ดอกกระดาษเลย กระเดีย ถึงแม้อากาศมันจะหนาวเหน็บนะทุกคนแต่เราก็สู้นะเพราะว่าเราอยากได้ภาพสวยๆ ทุกคนตอนนี้บรรยากาศ หนาวมาก 17 องศานะทุกคนก็คือ เย็นอยู่ข้างนอกไม่ได้เลย ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวจะนอนอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะทุกคนแม่หมูจะพาทุกคน ชมบรรยากาศตอนเช้าหน้าเต็นท์นะคะทุกคนแล้วก็จะพาขึ้นภูลมโลอีกทีก็ สายๆรอแสงขึ้นนะคะ เพราะว่ามารอบนี้เราจะ ขึ้นสายจะไม่ชมพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้านะคะ เราจะอยู่รับบรรยากาศเย็นๆที่หน้าเต็นท์เรา ก็ เดี๋ยวไปเราชมพรุ่งนี้ พร้อมๆกันค่ะ วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน โอ้อากาศเย็นมาก อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าที่ บ้านร่องกล้านะคะทุกคน ตอนนี้ก็ เป็นเวลา6 โมง 6 โมงครึ่ง แม่หมูตื่นสายมากเพราะว่าอากาศหนาว กับอุณหภูมิ 10 องศา ลมอ่ะ มันมีลมมันก็เลยเย็นนะ ตอนนี้ไม่มีแสงของพระอาทิตย์เลยทุกคนก็คือ มืดตื้อ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ หนาวมาก ไม่มีหมอกด้วย ไม่มีแสงด้วย ไม่มีอะไรเลย หนาวอย่างเดียว แต่ดูดอกซากุระ พญาเสือโคร่งเราสวยนะ 6 โมงยังมืดอยู่เลย เต็นท์ของเรา หนาว อากาศหนาวอย่างนี้มันเหมาะกับกาแฟร้อนๆนะทุกคนก็เดี๋ยว เอากาแฟมาทำร้อนๆดีกว่า เข้ากับบรรยากาศสุด
อาทิตย์นี้นะคะที่หมู่บ้านร่องกล้านะทุกคน อุณหภูมิจะต่ำสุดอยู่ที่ 10 องศา ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ก็คือ0ถึงติดลบเลยนะ นี่ถ้าแค่ 10 องศาเรายังหนาวขนาดนี้ ถ้าไปอยู่ในช่วงอาทิตย์ที่ อุณหภูมิเลขตัวเดียวนี่น่าจะไม่ไหว แสงแรกของวันกำลังจะโผล่พ้นขอบฟ้าที่หมู่บ้านร่องกล้าแล้วนะคะทุกคน อากาศตอนนี้ก็ยังคง 10 องศาเหมือนเดิม จะ 7 โมงอยู่แล้ว หนาว อากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ ต้องกาแฟร้อนๆเท่านั้น เสร็จแล้วค่ะ กาแฟร้อนๆ
นี่กินกาแฟ ไม่อุ่น
อร่อย มันหวานอะ
ซื้อกลับบ้านไหม
ไก่ก็อร่อย ไก่กับข้าวเหนียว
ค่ะทุกคนตอนนี้แม่หมูก็อาบน้ำเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคนเตรียมตัวจะขึ้นภูลมโลแล้ว ตอนนี้นะทุกคนก็ จะ 10 โมงแล้วแต่อากาศก็ยังเย็นแล้วก็สดชื่นอยู่เลยถึงจะมีแดดมาลงมานิดหน่อยแล้วก็ ไม่ได้มีผลค่ะอากาศก็ยังเย็นอยู่เหมือนเดิม บรรยากาศตอนนี้นะคะตรงหมู่บ้านร่องกล้า ดอกพญาเสือโคร่งโดนแดดสวยมาก เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่แม่หมู ขึ้นภูลมโล ช่วงสายๆแบบนี้เพราะว่าทุกๆครั้งเราจะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วก็รอถ่ายดอกไม้ตอนแสงมันสาดส่องมาเนาะแล้วก็ปีนี้เราจะลองขึ้นสายๆดูว่า บรรยากาศ ข้างบนแล้วก็ดอกไม้มันจะสวยเหมือนยามเช้าๆไหม ก็ไปเดินทางกันเลยดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่จุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับซื้อตั๋วรถขึ้นภูลมโลนะทุกคนก็มันจะมีแบบเหมาถ้าเหมาก็คือคันละ 1,000 บาทแต่ถ้าแบบแชร์กรุ๊ปจอยกันอย่างเงี้ยก็1คันได้10คนก็ตกคนละ100 บาทค่ะ ตอนนี้เรารอเพื่อนก่อนเราต้องรอแชร์กับเพื่อนก่อน ตอนนี้เราได้รถแล้วก็ได้กลุ่มจอยทริปแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถแล้วค่ะทุกคนไป กลุ่มเร็วกว่าที่คิดนะตอนแรกนึกว่าจะรอนาน นั่งข้างในดีกว่าค่ะเพราะว่า นั่งใน4 คน
อะไร
ก็ ขอนั่งข้างในแล้วกันนะ
ข้างล่างนี่เหรอ
ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะทุกคน จริงๆก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกอยู่แล้วที่พี่คนขับเขาจะพาแวะ ตรงนี้เขาจะมีป้ายภูลมโลไว้ให้กับนักท่องเที่ยวเช็คอินนะทุกคน วันธรรมดาแต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก อากาศสดชื่นแจ่มใสมากๆทุกคน ในเวลา 11 โมงยังเย็นอยู่ ดูอากาศโดยรอบ แดด ฟ้าสางที่ภูลมโล เนี่ยเขาจะทำป้ายใหม่ ป้ายเดิมจะเป็นอันเล็กๆตรงนั้น ให้เป็นป้ายใหม่ ส่วน ตรงนี้ก็ป้ายใหม่ทุกคน ปีนี้ใหม่หมดเลย อากาศดีมาก ถ้าเดินมาฝั่งนี้ก็จะเห็น ภูลมโลเป็นสวนเลยค่ะ นี่ ไม่ใช่ภูลมโลเดียว ดอกพญาเสือโคร่งเป็นสวนเลย จุดที่2ของเราค่ะ ตอนนี้ก็ทางลงจุดที่2ก็คือไร่ที่2นั่นแหละค่ะทุกคน ตรงนี้ก็น่าจะหนาอยู่นะ เริ่มมีใบออกแล้วเด้อ ตอนนี้มัน แสงค่อนข้างที่จะเริ่มแรงแล้ว 11 โมง 20 นาที อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะทุกคน แต่เหงื่อออกนะตอนนี้ ตรงนี้ ตอนนี้น่าจะ ได้สุด แปลงที่3ของเราทุกคน แปลงนี้ค่อนข้างที่จะหนาฟูเลย แปลงที่3จุดที่3นะ ไม่ใช่แปลงที่3จุดที่3ที่เราแวะ
แปลงสอง
แต่เป็นแปลงที่2อันนี้หนาแน่นเลย ตอนนี้ค่ะทุกคนเราอยู่แปลงที่1ค่ะ แต่เป็นแปลงสุดท้ายของเรานะทุกคน จุดแวะของเรา ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศสดใส แต่จะพาชมบรรยากาศทุ่งที่หนึ่งกัน แปลงที่หนึ่งแปลงมโน ตรงนี้ก็จะเป็น หุบเขา ข้างล่างจะเป็นสวนดอกพญาเสือโคร่ง รูปนี้ก็ มุมนี้ก็จะเป็น ถ้าจะมองจากมุมสูงก็จะเห็นแบบเป็นหุบเขาสีชมพูเลย นี่สวยมาก ตรงนี้ก็น่าจะเป็นป่าสุดท้ายที่ พี่คนขับเขาจะพาเราแวะแล้วนะทุกคนก็ได้เวลาเดินทางกลับลงไปที่บ้านร่องกล้าแล้วนะคะทุกคน ในเวลา บ่ายโมง ที่ 49ยังไม่ถึงบ่ายโมง ก็ เราไปเจอกันที่หมู่บ้านร่องกล้าเลยแล้วกันค่ะ บายบายบายภูลมโล บายบายภูลมโล <laughs> กลับไปต้องฟอกปอด ก็สำหรับทริปนี้นะคะทุกคนแม่หมูก็ขอจบลงตรงนี้เลยละกันนะคะสำหรับทริปหน้าแม่หมูจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนฝากทุกคนติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ